Good senti and food. NS6, alam mo na kapag naririnig mo to, nasa kabilang banda kami ng hinahanap mo. Pamparam pam pam pamparam param pam, sumabay lang sa bayo, sarap sa pakiramdam. Pamparam pam pam pamparam param pam, nagawa namin ito habang bilog din ang bumo.
หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมคุณภาพ งั้นนี่เลย LAWABUX มีทั้งบริการเติม Roblox แบบกลุ่ม PUBG Free Fire แล้วก็ Valorant แล้วก็บริการฟาร์มต่างๆ หรือว่าจะเป็นไอเทมภายในเกมต่างๆ สามารถเข้าไปเติมก็ได้ที่เว็บเว็บเดียวเลย
คุณเบื่อไหมเวลาเล่นเกมแล้วเกมมันค้างอยากกระโดดหยุดเวลาเนี่ย ใช่ผมรู้ใครๆก็เบื่อ งั้นผมมีทางแก้ นี่เลยแอป iClean แอป iClean สามารถช่วยล้างขยะโทรศัพท์ได้ ซึ่งจะทำให้เครื่องของเราลื่นขึ้น แล้วก็เพิ่มหน่วยความจำเครื่องให้ใช้งานได้มากขึ้นด้วย หรือว่าบางทีมันอาจจะมาจากที่ไวรัสลงเครื่องเราทำให้เครื่องเราแหลกแอป iClean ก็มีโปรแกรมการสแกนไวรัสด้วย ยังช่วยตรวจจับว่าเครื่องเรามีไวรัสได้หรือเปล่า ต่อไปเป็นฟังก์ชันที่เจ๋งมากๆ การเร่งความเร็วหน่วยความจำ หรือว่ามันจะช่วยปิดแอปต่างๆนะครับที่เราไม่ได้ใช้เนี่ย ปิดไปให้หมดเพื่อไม่ให้เครื่องของเราในกระตุกทำให้เกมเล่นลื่นขึ้น ในวันที่ 21-27 มกราคมแอป iClean มีกิจกรรมปีใหม่มาด้วย ซึ่งกิจกรรมก็คือให้ทำภารกิจเก็บการ์ดอวยพรจะได้รับรางวัลการ์ด GP 500 บาท สามารถเข้าไปโหลดแอป iClean ได้ที่ Play Store เลย พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ หรือว่าจะให้เข้าลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปก็ได้นะครับ ไปโหลดกันเยอะๆนะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับในวันนี้เรานะครับอยู่กันใน map Bitcoin Miner หลังจากนะครับช่วงนี้ Bitcoin แม่ง ราคาพุ่งปี๊ดนะครับ ขึ้นหลักล้านแล้วทีเดียว ผมนะครับก็เลยอยากรู้สึกอยากรวยขึ้นมานะฮะ ก็เลยจะมาขุด Bitcoin กันใน Roblox นะครับ <laughs> คือกูไม่มีเงินเอาไปทำเครื่องขุดบิตคอยจริงๆหรอกกูเลยอยากมาขุดใน Roblox นะฮะ ซึ่งนี่เลยผมเล่นไป 3 นาทีกูได้โต๊ะมา 1 ตัวนะฮะ แล้วก็มีบิตคอยไม่ใช่บิตคอยการ์ดจอ ได้การ์ดจอมา 2 อันเว้ยซึ่งแม่งขุดบิตคอยได้ถือว่าเป็นเงินเยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมจะไปแลกเงินให้ดูจากการ์ดจอโง่ๆของผม 2 อัน นี่คุณผู้ชม นี่ตรงนี้เราสามารถดู rate การแลกเงินได้ด้วยเว้ย1บิตคอยนะครับ ตอนนี้มีมูลค่าประมาณ 8,358 ดอลลาร์ นี่เดี๋ยวผมจะแลกของผมให้ดู กูมีกี่บิตคอยวะเนี่ย มีเท่าไหร่อะ <laughs> ผมมีเท่าไหร่วะ เนี่ย เอาว่าผมแลกได้ประมาณ400 กว่า cash ละกันนะฮะ โอเค หักค่าธรรมเนียมไปกูว่าเหลือประมาณ 300 กว่าค่ะ ได้แค่ 300 กว่าเองเหรอ นี่นะครับคุณผู้ชมถ้าใครขุดบิตคอยเป็นในชีวิตจริงเนี่ย ตอนนี้นะฮะ น่าจะแบบเป็นคนที่ค่อนข้างรวยมาก ซึ่งกูก็อยากรวยนั่นแหละ อยากมีบิตคอยสัก1บิตคอยก็จะดี ใครครับอยาก donate ให้ผมแค่1บิตคอยก็พอนะครับ ผมไม่เอาอะไรเยอะ นี่มาซื้อตัวนี้เลยดีกว่าทำวางการ์ดจอเพิ่ม โอ้เหมือนเงินกูจะพอซื้อได้แค่ตัวนี้ป่ะ เฮ้ย อันนี้อะไรวะเนี่ย Speed Modify Decorate มีการตกแต่งกระถางต้นไม้ในที่ขุดกูด้วยเหรอวะ อ่ะ ผมต้องซื้อได้แค่โต๊ะนี้นะฮะ แม่งตังค์ไม่พอว่ะคุณผู้ชม นี่พอเรานะครับวางโต๊ะแล้วเนี่ยเราก็ต้องใช้การ์ดจอใส่เข้าไปนะฮะ ซึ่งเราก็ต้องไปซื้อการ์ดจอมาใส่เว้ยคุณผู้ชมทำไมกูเดินช้าขนาดนี้วะเนี่ย หรือว่ามันต้องใช้ไอ้เครื่องนี้จริงๆวะ แน่ Speed Modifier เดี๋ยวว่าจะลองซื้อมาดูแล้วกันครับเราต้องเข้ามาซื้อการ์ดจอข้างในร้านนี้ก่อนเลย ซึ่งไอ้หมอนี่น่าจะเป็น quest นะฮะ Get 2 level อ๋อโอเค โอเค อันนี้เป็นการ์ดจอแบบ40 บาท เรามีเงินอยู่เท่าไหร่วะเนี่ย มีเงินอยู่ 300 นะฮะ เฮ้ย เราซื้ออะไร ซื้ออันนี้ได้ 2 ตัวเลยนี่หว่า ใช่ไหม เหลือ 180 โอเค เราสามารถซื้อเจ้า slow graphic card ได้ <laughs> นี่คืออะไรอะ weak graphic card โอเค คุณภาพแม่งก็ห่วยทั้งคู่ได้แหละ <laughs> นี่ฮะ เอาการ์ดจอของเรามาใส่เข้าไป นี่เลย อ๋อ น้อยมันก็ดูดีกว่า ไอ้การ์ดจอของตัวนี้กูเลยวะ นี่ ลองซื้อมาดู Speed Modify You are building in mode Press X to cancel อ๋อ ผมมาตรงนี้กัน น่าจะเป็น โอเค ตังค์กูไม่พอ เฮ้ย รู้สึกราคาบิตคอยน์มันขึ้นหรือเปล่า สมมติว่าถ้าแบบมันมีช่วงในการแลกของมันนี้เราทำให้เราได้เงินเยอะขึ้นไหมครับคุณผู้ชมเกมนี้ เพราะว่าเนี่ย rate บิตคอยน์มันก็เพิ่มขึ้นนะฮะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเกมนี้นะครับ อาจจะจำลองมาจากชีวิตจริงแบบเป๊ะๆเลยก็ได้ดูดิว่าเดี๋ยวเห็นไหมราคาบิตคอยน์แม่งมีขึ้นมีลงด้วยคุณผู้ชม นี่ตอนนี้แม่งกำลังขึ้นนะฮะดูดูดูนี่มันกำลังขึ้นเรื่อยๆเว้ยเอาแม่งลงอีกแล้วราคาแม่งลงมาอีกแล้วแล้วมันก็กำลังขึ้นไปอีกนะฮะซึ่งผมคิดว่าเขาน่าจะทำให้แบบ เหมือนเรากำลังทำธุรกิจบิตคอยน์ของจริงเลย โอเค ซื้อเครื่องนี้มาดูเอ๊ะนี่กูยังไม่มีตังค์ไม่พออีกเหรอเนี่ย ผมแลกมาแล้วไม่ใช่เหรอวะ มันราคาเท่าไหร่อ่ะ150อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่150เว้ย แม่งเป็นจุด แม่ง150,000 shit โอเค เราข้ามไปละกันนะฮะ ผมลืมดูไว้คุณผู้ชมว่ามันเป็นจุดอ๋อแม่งราคา150,000เลย ผมว่าการเล่นอย่างนี้ไม่ได้ช้าว่ะ คุณผู้ชมเห็นไอ้ premium shop นี่ไหม ดูข้างในเว้ย แม่งมี โอ้โห การ์ดจอที่แม่งแบบสุดยอด Golden Mining Device RGB card <laughs> ใครเป็นเกมเมอร์นะครับ เราจะรู้ว่า RGB มันทำให้คอมเราแรงขึ้นดู game pass ซิ No Commission VIP อะไรเนี่ย Teleport ไม่มีน่าซื้อเลย Premium Coin นี่ไง Premium Coin มันต้องใช้ Premium Coin ในการซื้อของพวกในร้านนี้ครับเฮ้ยนี่อะไรเนี่ย Starter Pack 300 Premium Coin 15 เลเวลฮะ ได้เลเวลด้วยเหรอ 200 Diamond Card 3 Mining Device แล้ววันนี้ล่ะ 330 Premium Coin 2 Beta Card 1 RGB Card ผมเอาอะไรดีวะ Diamond Card กับ Mining Device เนี่ยไหนมาดีกว่ากันวะคุณผู้ชม มันอยู่ตรงไหนอะไอ้ diamond card อะไรนั่นน่ะ โอ้ GeForce HTX ว่ะ 3,200 The fuck ไอ้ diamond card นี่มันคือของตรงไหนวะเนี่ย อ๋อเนี่ย mining device ราคา 2,500 อ๋อ นี่เหรอ diamond card ที่เขาบอกว่าจะให้ฟรี โอ้แม่งดูรู้สึกมันจะสู้อันนี้ของกูได้หรือเปล่าวะเนี่ย แต่อันนี้มันได้ตั้ง15เลเวลเลยนะ แล้วเลเวลมันทำอะไรได้วะ ผมไม่รู้เหมือนกันครับพอเอางั้นเอานี้ก่อนละกัน มันให้ premium coin เยอะดี อ่ะอย่างน้อยเราก็ได้ beta card กับ RGB card สุดหล่อของเราด้วย โอเค จัดไป 99 Robux นี่เลย ได้มาแล้ว ไหน นี่อ้อว้าว โอ้โห นี่การ์ดจอหรือยานอวกาศวะ แม่งอย่างเท่จริง แม่งเท่จริง เฮ้ย มันก็ต้องใช้โต๊ะที่มันเหมาะสมหรือเปล่าวะเนี่ย โต๊ะราคา 5,000 เอาไปแลก cash ก่อน มาดูครับ เรามี 300กว่า coin ใช่ไหม เราซื้ออะไรได้บ้างวะเนี่ย มีอยู่ 330 นะครับ เฮ้ยแล้วนี่เราสามารถซื้อ RGB การ์ดได้ 2 ตัวเลยนะเนี่ย เฮ้ย หรือว่าผมจะซื้ออันนี้ไปเลยดีกว่าวะคุณผู้ชม อันนี้ 2 ตัวมันได้ทีละ 460 ถ้าอันนี้ตัวเดียว มันได้ทีละ 500เหรอ ผมขาดอีก 10 <laughs> เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องยากครับ แค่เรากดเติมไป นี่แน่ 39 Robux ได้มาอีก 100 premium coin ไปเลย การลงทุนมีความเสี่ยง เพราะฉะนั้นนี่กูลงทุนเรียบร้อย แล้วผมก็เหลือ 90 นะฮะ ผมสามารถเอาไปซื้ออะไรได้ นี่ผมซื้ออันนี้ได้พอดีเลยว่ะ Golden Mining Device โอเคจัดไป ตอนนี้ผมมีการ์ดจอในตัวกี่ใบวะเนี่ย 3 4 5 6โอ้ผมมีการ์ดจอในตัว 6 ใบเลยไหมคุณผู้ชมงั้นเดี๋ยวผมจะวางโต๊ะฮะ โต๊ะน่าจะมีส่วนช่วยในการขุดบิตคอยของเราหรือเปล่าวะ แต่ถ้ายึดตามราคาเป็นจริงไม่น่าจะช่วยนะครับ นี่วางเข้าไป โอ้ทำไมการ์ดจอนี้มันเท่จังวะยังกระยานอวกาศ อ่ะวาง RGB ก่อนแล้วกัน โอ้โห ดูแสงแม่ง RGB ชิบหายนี่โอ้โห RTX กู ไม่ใช่ RTX นี่ว่าในเกมนี้แม่ง XTX เว้ยเอ้ย HTX โอ้ดูบิตคอยผมขึ้นอย่างเร็วครับคุณผู้ชม แต่ไอหมอนี่มันขึ้นเร็วกว่าไม่ขึ้นทีละหมื่นหรือเปล่าวะเนี่ย เป็นแสนเลยอะแป๊บเดียวแม่งมีเงินเป็นพันล้านแล้วเว้ย แม่งเป็นมหาเศรษฐีแล้วนั่นน่ะ Roblox 666 YT8 คนนี้หรือเปล่าวะเนี่ย โอ้โห นี่มึงเป็นมหาเศรษฐีดูไบไม่ได้ไอ้เหี้ยโอ้โหดูบ้านมันนะครับคุณผู้ชมมันเอาเครื่องการ์ดจอจากอะไรมาขุดวะเนี่ย ผมไปแลกตังค์ดูก่อนนะฮะ ผมมีอยู่บิตคอยอยู่37,000ว้าวอู้อู้ดูเงินดูเงิน โอ้ เจ้า รวยจ้ารวย โอ้ shit 244 ล้าน โอ้โอ้โอ้กูเล่นมาประมาณ15 นาที นี่นะครับคุณผู้ชมความรวยของการขุดบิตคอยดูกูเล่นมาแค่10กว่านาทีนี่กูเป็นเศรษฐี100 ล้านแล้วเนี่ย อันอยู่ใน100 ล้านต้องเรียกกูไปออกรายการละ จริง ทีนี้ผมอัปเกรดได้แล้วเนี่ย นี่คือสุดแล้วใช่ไหม อ่ะ งั้นเอานี้ไปก่อนละกัน Hi, I am develop of this game. I put really hard work in game. If you like game and you want to support me without spending Robux, you can away live. โอเค อ่านไปก็จริงๆก็แปลไม่ออกหรอก <laughs> โอเค ซื้อ โอ้ มันเพิ่มเลเวลด้วยว่ะ โอ้โหเลเวล15แล้ว โอเค พอก่อน มีการ์ดจอกี่ตัวแล้ว3ตัว เอาขาดตัวหนึ่งแม่งไม่ครบ เหมือนว่าถ้าเรามีเลเวลต่างๆนะครับ คุณผู้ชมเห็นตรงนั้นไหมเลเวล100เนี่ย มันอาจจะให้เราไปซื้อการ์ดจอที่ดีกว่าในตรงนั้นก็ได้นะครับผมคุณผู้ชม นี่ชิวๆเลย โต๊ะละ50,000แม่ง แม่งยังรวย เออแต่การ์ดจอกูมีไม่ถึงนี่ว่ะ กูซื้อมาทำไมเยอะแยะวะเนี่ย ไม่เป็นไรซื้อไปก่อนละกัน ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ถึงการ์ดจอจะมีน้อยแต่กูซื้อโต๊ะมาซะเยอะเลยชิบหาย ปีนได้ด้วยว่ะ <laughs> เฮ้ยอย่าบอกนะว่าคุณคนนี้เขาวิ่งเร็วขนาดนั้นเพราะว่าเขาซื้อไอ้เครื่อง speed ไอ้นี่มา นี่กูต้องซื้อบ้างละเอ้ามันใช้ยังไงวะเนี่ย กดคลิกใช่ไหม โอเค นี่คือวิ่งเร็วแล้ว โอเค มันก็เร็วแหละ มารับเงินกันก่อน มี100,000บิตคอยน์แล้วครับคุณผู้ชม โอ้โหได้เงินเท่าไหร่วะเนี่ย ไม่อยากจะนับ แต่กูรวยแน่600กว่าล้านแล้ว อ๋อ ตรงนี้มีอะไร เลเวล9อ๋อ ใช้เลเวล9เข้าตรงนี้ได้ เฮ้ย อย่าบอกนะว่าตรงนี้ มีให้เราซื้อของอีก ข้างนั้นไปเลเวล25นะครับ นี่ไงมีการ์ดจอขายจริงๆด้วย โอ้ มันทรงประสิทธิภาพมาเนี่ย แต่มันก็ทรงประสิทธิภาพไม่เยอะเท่าไหร่ เอ๊ะ มันทำไมมัน อ๋อ มันเป็นโต๊ะเหรอ อ๋อ มันเป็นโต๊ะเว้ย อ๋อ นี่คือโต๊ะ ว้าว fuck table fuck นะครับ ไม่ใช่ fuck ที่แปลว่า อ๋อ นั่นแหละ อ่ะ ผมซื้อมาก่อนนะฮะ นี่ Speed Modify เวอร์ชัน2ปึ๊บ กดเข้าไป กูจะเร็วขึ้นมา โอ้โห นี่แหละ เออ เนี่ยวิ่งเร็วเนี่ย เร็วของจริง แลกตังค์ก่อน ปึ๊บ ตอนนี้ไม่สนแล้ว บิตคอยราคาขึ้นหรือลง เพราะตอนนี้ยังไงกูได้เงินอย่างเยอะอยู่แล้ว ว่าการ์ดตัวนี้ก็สนใจนะครับคุณผู้ชม ราคา 350 ล้านเนี่ย อันนี้ 15 ล้าน แล้วตัวนี้มันคืออะไรวะ อาจจะเป็นการ์ดจอแบบเล็กก็ได้ อ๋อ อัปเกรดเหรอ สามารถอัปเกรดการ์ดจอได้เหรอเนี่ย ว้าว การ์ดจอแบบสามารถเอาไปอัปเกรดได้นะฮะ ซึ่งกูไม่รู้ว่ามันต้องทำยังไง เรามาซื้อโต๊ะมาใส่การ์ดจอเพิ่มก่อน นี่มันคือโต๊ะแบบไหนวะเนี่ย Table support super card ว้าวแบบ super card แล้ว super card มันต้องหายังไงวะ อ่ะ เอาตัวนี้แล้วกันนะฮะ สามารถใส่ได้ตั้ง8ตัวในอันเดียว กูซื้อโต๊ะเดียวนี้กูเก็บเงินซื้อการ์ดจอยาวๆ โอเค ปึ๊บ นี่เลยฮะการ์ดจอ2ตัวของผม ตอนนี้เรียกว่าธุรกิจบิตคอยน์ผมนะครับกำลังไปได้ด้วยดี โอ้โหมีเงิน 1,000 ล้านแล้วว่ะคุณผู้ชม เจ็ดเค อันนี้คืออะไรเนี่ย Cave Open at อ๋อมันจะเปิดตอน3 ทุ่มเหรอ เก็บได้ไหม โอ้ เป็นถ้ำเว้ย แล้วแม่งจะมีการ์ดจอสุดลับลึกลับขาย แต่ความสามารถในการขุดของมันแม่งค่อนข้างกระโปงนะฮะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ซื้อแล้วกัน เฮ้ผมปลดล็อกพื้นที่ใหม่แล้ว HSV บริษัท HSV ขายอะไรวะ โคมไฟเหรอ มันช่วยอะไรวะเนี่ย What มันเป็น <laughs> มันหรือว่า RGB อาจจะเพิ่มพลังในการขุดบิตคอยน์ก็ได้วะ มันช่วยอะไรวะเนี่ย สงสัยเนี่ย ผมไม่ซื้อแล้วกันนะ มันรู้สึกเปลืองตังค์ไงไม่รู้อะแพงก็แพง นี่มาซื้อนี่ดีกว่า Big Card เว้ย ขุดได้ทีละ200โอ้โห800 ล้าน มันต้องซื้อโต๊ะที่เป็น big card ด้วยนี่ว่ะ ตัว big card มันอยู่ร้านไหนนะ ไม่ใช่ร้านนี้สิ มันอยู่ร้านตรง shop level 25ไม่ใช่ร้านนี้ โต๊ะที่ใส่ big card ได้ นี่ไง โอ๊ตไม่นะ มาหาเท่าไหร่เนี่ย หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10 ล้านร้อยล้านพันล้าน ชิด ไม่ อันนี้มันเป็นโต๊ะหรือเปล่าวะ ไม่สิ อันนี้อาจจะไม่ใช่โต๊ะ มันน่าจะเป็นการ์ดจอหรือมันเป็นโต๊ะหรือเปล่าวะเนี่ย กูสงสัยเฮ้ แล้ว big card มาใส่ได้เลยหรือเปล่าวะ หรือมันต้องหาโต๊ะที่เป็นสำหรับ big card โดยเฉพาะคุณผู้ชม เอ๊ะผมเริ่มงงแล้ว ไอ้ tower นั้นมันเป็นโต๊ะ มันไม่ใช่ อันนี้ใส่ไม่ได้ กูซื้อมาแล้วเนี่ย ใส่ไม่ได้ ผมต้องหาโต๊ะที่ใส่ big card ได้ ไอ้ fuck tower นั่นมันเป็น big card หรือเป็นโต๊ะวะ มันเป็นการ์ดจอหรือมันเป็นโต๊ะวะน่ะ ผมเริ่มสงสัยแล้วตอนนี้ โอเคครับ เอาเป็นว่าถ้าใครรู้นะฮะ ช่วยคอมเมนต์บอกไว้หน่อยที่ใต้ล่างคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ ถ้าใครอยากให้เล่นต่อก็คอมเมนต์มากันได้นะครับคุณผู้ชม ก็สำหรับแบบนี้นะฮะ ก็เป็นแบบที่ใครที่อยากขุดบิตคอยน์นะครับ มีความฝันว่าอยากขุดบิตคอยน์แต่ดันไม่มีงบนะฮะ เหมือนกูนี่แหละ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ก็ใครมีความฝันนะฮะ อยากมาขุดบิตคอยน์แต่ไม่มีเงิน ซึ่งก็เป็นเหมือนกู ก็มาเล่นแบบนี้ได้นะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับใครด้วยนะฮะ บอกเลยถ้าใครมี Robux นะครับ แนะนำให้เติม คือมึงจะขุดเร็วมาก ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ใครด้วยนะฮะ
สุดที่รักเธอโทรมาช่วยรับหน่อย อย่าปล่อยให้คอยน้ำตาโปรยด้วยใจรอ สุดที่รักโทรมา